เรื่องนี้เนี่ยผมบอกได้คำเดียวเลยว่าของมันต้องมีจริงๆ เป็นโปรเจคเตอร์ในราคา 10,000 ที่คุ้มมากนะทุกคน ภาพสวย คมชัด พกพาไปไหนมาไหนก็ได้ ติดตั้งไม่ยาก แถมราคาดีขนาดนี้ ใครที่เป็นสายคอนเทนต์สายเกมห้ามพลาดโดยเด็ดขาด รีวิววันนี้ครับทุกคนครับเป็นอีกหนึ่งรีวิวที่ผมภูมิใจนำเสนอทุกคนสุดๆเลยครับทุกคนครับวันนี้เรามาเอาใจคอหนังคอเกมกันสักหน่อยก็แล้วกันคลิปนี้พูดได้คำเดียวเลยว่าของมันต้องมีจริงๆครับซึ่งแน่นอนครับเข้าสู่ปี 2022 แบบนี้การที่เราจะมาเล่นเกมดูหนังบนหน้าจอเพียงแค่ 50 นิ้วจนถึง 60 นิ้วผมคิดว่ามันไม่ใหญ่สะใจไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่แล้วซึ่งแน่นอนครับวันนี้พูดได้คำเดียวเลยว่าของมันต้องมีจริงๆครับทุกคนครับวันนี้เราจะมาพูดถึงโปรเจคเตอร์ดีๆจากทาง Wanbo กันซึ่งเจ้ารุ่นนี้เป็นกระแสฮอตฮิตขายดิบขายดีล่าสุดครับรุ่นนี้ผมได้มา T6 Max เปิดราคาในบ้านเราเรียบร้อยครับ 9,990 บาทพร้อมกับการรับประกันยาวนานถึง 1 ปีซื้อไปได้ของแท้ 100% แน่นอนณตอนนี้ทาง Wanbo เข้ามาทำตลาดในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่สนใจยังไงพิกัดร้านค้าจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอก็แล้วกันสำหรับเจ้า Wanbo T6 Max ครับถามว่าสิ่งที่คุณซื้อไปและคุณจะได้อะไรบ้างเจ้ารุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นโปรเจคเตอร์ที่น่าสนใจมากๆคือว่าถ้าพูดถึง Wanbo เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะไม่ค่อยรู้จักกันซึ่งแบรนด์นี้ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่อยู่ในเครือของ Xiaomi ถ้าพูดถึง Xiaomi คงไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอเพราะว่าค่ายนี้ทั้งราคาทั้งสเปคทั้งอะไรหลายๆอย่างทั้งคุณภาพดีอยู่แล้วสิ่งที่คุณจะได้เลยนะครับคุณจะได้โปรเจคเตอร์สามารถพกพาไปที่ไหนก็ได้เพื่อนๆจะเอาไปไว้ในห้องนั่งเล่นห้องรับแขกห้องทำงานรวมไปถึงห้องนอนสามารถที่จะเอาไปติดตั้งได้เลยโดยที่ไม่รกไม่เกะกะขวางทางเพื่อนๆอย่างแน่นอนครับเจ้ารุ่นนี้ครับรองรับการแสดงผลหรือว่าสามารถแสดงผลได้ความละเอียด Full HD และมาพร้อมกับการแสดงผลแบบ HDR10+ ด้วยครับรองรับการใช้งานคำสั่งเสียง Google Assistant ครับมาพร้อมกับ Android ภายในตัวครับและที่สำคัญครับเจ้ารุ่นนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กพวกเกมคอนโซลต่างๆสามารถเอาไปเชื่อมต่อกับพวก PlayStation ใครที่มี PS4 PS5 หรือว่าใครที่มี Nintendo Switch ใครที่มี Xbox เอาไปเสียบเล่นเกมผ่านตัวโปรเจคเตอร์รุ่นนี้ได้เลยก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะมาพูดถึงเจ้ารุ่นนี้กันเรามาดูอุปกรณ์ด้านในแล้วก็ของแถมมันก่อนกันแล้วกันว่าหน้าตาแพ็กเกจกล่องของเขาแล้วก็ด้านในที่เพื่อนๆจะได้มันมีอะไรมาให้เราบ้างสำหรับหน้าตาแพ็กเกจกล่องของเจ้ารุ่นนี้หน้าตาแพ็กเกจกล่องก็จะประมาณนี้นะครับมาพร้อมกับโทนสีกล่องที่เป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับด้านหน้าตามที่เพื่อนๆเห็นเลยส่วนด้านบนก็จะประมาณนี้รุ่นนี้มาพร้อมกับสโลแกน You happy I happy คุณมีความสุขฉันก็มีความสุขส่วนข้างๆเขาก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆในรุ่นนี้มาพร้อมกับ Electronic Keystone ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับการบิดเบี้ยวของภาพลำโพง2ตัวขนาด 5 วัตต์แสดงผลให้ความละเอียดสูงอยู่ที่ Full HD รุ่นที่ผมได้มาคือรุ่น T6 Max มีน้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 1945 กรัม หรือประมาณ 2 กิโลมาพร้อมกับพัดลม 2 ตัว ดึงออกมาเราก็จะเห็นตัวเครื่อง เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงกันทีหลัง ด้านในแกะออกมามีสายที่เอาไว้เสียบกับอะแดปเตอร์มาให้ 1 อันนะฮะ มีอะแดปเตอร์มาให้ 1 อัน หน้าตาดำๆแบบนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีพอร์ตเอาไว้เสียบด้านหลังของตัวโปรเจคเตอร์นั่นเองนะครับ ส่วนด้านในก็จะมีสมุดคู่มือการใช้งานต่างๆ มาให้นะ มีบอกการใช้งานต่างๆ แล้วก็จะมีรีโมทมาให้เรา 1 อันนะ เราสามารถใช้งานผ่านรีโมทได้เลยนะฮะ รีโมทจะเป็นรีโมทสีขาวๆแบบนี้ หน้าตาดูดีเลยทีเดียว รุ่นนี้ควบคุมผ่านรีโมทได้ สิ่งที่แอบเสียดายเหมือนกันก็คือไม่มีสาย HDMI มาให้ หลักๆ อุปกรณ์ที่ทุกคนซื้อแล้วจะได้มีรีโมทมาให้ 1 อัน มีสมุดคู่มือเล่มขาวมาให้ มีสายแล้วก็มีอะแดปเตอร์มาให้ครับ แล้วก็มีตัวโปรเจคเตอร์มาให้ 1 อันประมาณนี้นะจ๊ะ ต่อมาครับตัวเครื่องและดีไซน์ครับ ผมบอกเลยนะครับว่าเจ้าโปรเจคเตอร์รุ่นนี้สัมผัสแรกที่ผมเห็นผมรู้สึกถูกใจมาก และผมคิดว่าคนที่ชอบ hang out ชอบออกไปเที่ยว outdoor บ่อยๆ ควรมีไว้มากๆเลยนะครับ เพราะว่าเจ้ารุ่นนี้เนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ที่เหมาะกับการพกพาไปไหนมาไหน ใครที่แบบว่าอยากจะได้แบบ feel แบบดูหนังกลางแปลงด้านนอก ถูกใจแน่นอนรุ่นนี้แน่นอน ถ้าเราจะพูดถึงน้ำหนักครับ มีน้ำหนักมาให้อยู่ราวๆประมาณ 1.9 กิโลกรัมเท่านั้น เป็นโปรเจคเตอร์ที่มีน้ำหนักไม่ได้หนักมาก เจ้านี้ดีไซน์โดยรวมครับ เรียบหรู ดูง่าย ดูมีสไตล์ แต่ต้องมีสตังค์ด้วยนะ ถึงจะได้ใช้นะครับ เน้นการออกแบบเล็กกระทัดรัด เหมาะกับการพกพาไปไหนมาไหนแล้วก็ด้านบนตรงนี้มีหูหิ้วมาให้เราด้วยนะครับ ข้างๆตรงนี้นะครับเขาก็จะมีหมุดที่เป็นโลหะ แล้วก็จะมีสายหนังมาให้เราด้วย เวลาที่เราจะหยิบยกพกพาไปไหนมาไหนใช้งานตามห้องต่างๆ ก็จะทำให้เราถือได้แบบสะดวกสบาย ส่วนพอร์ตการใช้งานต่างๆ ที่มีมาให้ในรุ่นนี้ โดยรวมจะอยู่ด้านหลังตัวเครื่องทั้งหมดเลยนะครับทุกคนให้มาแบบเยอะพอสมควรเลย มีพอร์ต USB A มาให้ทั้งหมด 2 ช่อง รองรับการใช้งานเมาส์คีย์บอร์ดนะฮะหรือว่าใครที่มีแฟลชไดรฟ์เอามาเสียบเปิดดูวิดีโอได้แบบสบายๆเลย มีรูแจ็ค 3.5 มีรูแจ็ค AV มาให้อย่างละ 1 ช่อง แล้วก็มีพอร์ต HDMI มาให้ ตรงพอร์ต HDMI อย่างที่ผมเคยบอกไปในช่วงต้นๆคลิป รับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ใครที่มีโน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์อยากเปิดไฟงาน ว่าใครที่เป็นสายเกม ใครที่มี Xbox หรือว่าเครื่องคอนโซลต่างๆ พวก PlayStation PS4 PS5 Nintendo Switch เสียบสาย HDMI เชื่อมต่อเล่นผ่านตัวโปรเจคเตอร์รุ่นนี้ได้เลย ส่วนด้านบนก็จะมีปุ่มเปิดปิดมาให้นะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เขาก็จะมีช่องที่เอาไว้เสียบกับขาตั้ง ใครที่มีพวกขาตั้งกล้องอะไรเงี้ยก็สามารถเอาขาตั้งกล้องมาเสียบแล้วก็ใช้งานเจ้าโปรเจคเตอร์รุ่นนี้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าการติดตั้งก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยดีมากๆ ส่วนด้านหน้าตรงนี้บริเวณตรงนี้เนี่ยหรือว่ารอบๆเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีช่องระบายความร้อนมาให้เราด้วยลำโพงนะฮะจะมีลำโพงแบบ 5 วัตต์มาให้ 2 ตัวฝังอยู่ด้านในเครื่องแล้วก็พัดลมนะครับจะมีพัดลมมาให้ 2 ตัว ใครที่กังวลว่าเฮ้ยเปิดดูนานๆมันจะร้อนไหมไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าการระบายความร้อนเขาออกแบบมาเพื่อที่จะเน้นใช้งานได้แบบยาวนานอยู่แล้ว เครื่องใช้งานนานๆต่อเนื่องไม่ร้อนแน่นอน แล้วก็พัดลมที่เขามีมาให้มีความดังเพียงแค่ 36 เดซิเบลเท่านั้น เอาไปใช้งานในห้องนอนเผลอหลับเสียงไม่ดังทำให้เพื่อนไม่รำคาญแน่นอน ตรงนี้เขาก็จะมาพร้อมกับหลอดแสดงผลแบบ LED ที่สามารถขับความสว่างได้สูงถึง 550 ลูเมนก็ถือว่าให้มาแบบว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆ หายากมากๆนะครับสำหรับโปรเจคเตอร์ที่ได้ความสว่างระดับนี้ในราคาไม่เกิน 10,000 บาทคุ้มมากๆ ตรงนี้นะฮะเขาก็จะมีเลนส์ที่เป็นแบบเลนส์แก้วมาให้เราด้วย มีการเคลือบเลนส์แก้วมาให้แบบหลายชั้นครับทำให้ภาพและสีสันดูสมจริงมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องนี้สำหรับสเปคที่เขาให้มาก็จะมาพร้อมกับ Android 9 Android ที่เขามีมาให้มีการ custom มีการออกแบบเพื่อที่จะให้รองรับการใช้งานผ่านตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้ได้เลย ใครที่อยากจะดูพวก Netflix อะไรเงี้ยสามารถเปิดดูได้แบบสบายๆนะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งได้แบบอิสระ ตัวนี้มาพร้อมกับ Bluetooth 5 รองรับการใช้งาน Wi-Fi 2.4 แล้วก็ Wi-Fi 5G ด้วย มี RAM มาให้2 GB ความจำ 16 GB เอาเป็นว่าพูดมากเจ็บคอ เดี๋ยวเราลองไปลองใช้กันดีกว่า สเปคจัดเต็มขนาดนี้ เชื่อว่าเพื่อนหลายๆคนอยากจะรู้แล้วแหละว่าพอเราเอาไปใช้งานจริงๆ จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราลองเอาไปใช้งานกันนะฮะว่าเจ้ารุ่นนี้จะจำโบ๊ะโจ๊ะทึมๆหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันครับ ต่อมาครับเรามาพูดถึงการใช้งานของรุ่นนี้กันดีกว่าครับ รุ่นนี้ผมบอกเลยนะ ครั้งแรกที่ผมได้ใช้เนี่ยโปรเจคเตอร์รุ่นนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยกำลังดูคอนเทนต์ต่างๆ เล่นเกมหรือว่าใช้งานอยู่ในโรงภาพยนตร์ ไม่ว่าจะเป็นความสว่างที่ได้ ความคมชัดที่ได้ สีสันทุกอย่างลงตัวมากๆ ผมแฮปปี้มากๆครับกับในราคานี้ไม่เกิน 10,000 บาท ด้วยอะไรหลายอย่างที่ทุกคนจะได้ผมคิดว่าในรุ่นนี้เนี่ยคุ้มมาก ตอนนี้ผมเปิดเรียบร้อยแล้วครับ หน้าต่างหรือว่าหน้าตา UI ต่างๆ ประมาณนี้เลยตามที่ทุกคนเห็นเลยเป็นไง สีสันสวยงามอร่ามแท้เลยตะลึงเลยทีเดียวเชียว จริงๆแล้วข้อควรระวัง ผมมีไว้ให้ข้อหนึ่ง สิ่งที่ควรที่จะมีเลยนะฮะสำหรับใครที่บ้านเป็นกำแพงที่ไม่ได้เรียบมาก ถ้าเป็นกำแพงแบบสักๆล่องๆๆๆๆๆเหมือนผมเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องมีเลย คุณจะต้องมีตัว Projector Screen เอาไว้ครับ ซึ่งราคาไม่แพงนะ ราคาอยู่ราวๆประมาณ 700-800 บาท ไปซื้อมาใช้เนี่ยผมบอกเลยว่าความแตกต่างจะแตกต่างกับเรายิงเข้ากำแพงอย่างเห็นได้ชัดเลยผมจะเปรียบเทียบให้ดูก็แล้วกัน อีกฝั่งหนึ่งคือการเล่นผ่านตัวกำแพงปกติ ซึ่งของผมเนี่ยมันจะเป็นแบบพื้นที่ไม่ค่อยเรียบมาก แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะฮะที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ ผมเนี่ยยิงเข้าตัว projector screen นะครับหรือว่าพื้นที่เป็นสีขาวจะเห็นได้ว่าความแตกต่างหนังคนละม้วนเลยใช้งานรุ่นนี้คล้ายๆกับ Android TV เลยนะครับ ถ้าเราจะพูดถึงหน้าตา UI ต่างๆ การดาวน์โหลดแอปเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันพวกคอนเทนต์ต่างๆ พวก iQIYI นะครับ แอปคาราโอเกะนะฮะ ViuTV Disney Plus นะครับ หรือว่าแอปคอนเทนต์ต่างๆ ที่เราอยากจะได้ผ่านตัว Google Play ได้เลย ผมบอกสเปคไปแล้วรุ่นนี้มาพร้อมกับ RAM 2 GB กับ ROM 16 GB ซึ่งผมคิดว่าเพียงพอแล้วกับการติดตั้งแอปพลิเคชัน แล้วก็เรื่องของ RAM 2 GB นะครับ เท่าที่ผมลองใช้งานนะฮะ ความรวดเร็วว่องไวก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับเวลาที่เราแบบว่ากดกลับมาหน้าหลักนะครับ หรือว่าเราแบบว่ากดเลื่อนดูนู่นนี่นั่นเนี่ยความหน่วงความช้าอะไรเงี้ยไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ เท่าที่ผมลองใช้งานมา ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดี รุ่นนี้มาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน9 ด้วยถือว่าค่อนข้างใหม่ สีสันต่างๆ ประมาณนี้เลยนะครับ ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ปรับแต่งภาพอะไรเลยนะครับ แล้วก็ข้อดีของรุ่นนี้คือเขาจะมาพร้อมกับความสว่างอยู่ที่ 550 ลูเมนมาให้เราดูถือว่าเป็นโปรเจคเตอร์ที่มีความสว่างของแสงหรือว่าหลอดไฟ LED ที่เขามีมาให้ดีมากๆเมื่อเทียบกับ range ราคานี้ความสว่างสีสันความคมชัดผมบอกเลยว่าไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนถ้าคุณซื้อรุ่นนี้ไปอีกหนึ่งสิ่งที่ผมไม่พูดไม่ได้เลยครับทุกคนครับแน่นอนครับก่อนหน้านี้ผมได้พูดถึงการที่มันมาพร้อมกับดีไซน์ที่พกพาไปไหนมาไหนก็ได้ใช่ไหมครับรุ่นนี้เนี่ยนะครับการใช้งานหลักๆนอกจากที่เราจะใช้ในบ้านนะครับว่าจะเป็นห้องอะไรก็แล้วแต่จุดเด่นเขาเลยที่เขาทำออกมาในรุ่นนี้นะครับยังตอบโจทย์สำหรับใครที่ชอบ outdoor หรือว่าไปเที่ยวบ่อยๆด้วยนะฮะใครที่เป็นสายเที่ยวนะครับแล้วก็ไปกางเต็นท์บ่อยๆอยากจะได้โปรเจคเตอร์ดีๆที่รองรับการใช้งานด้านนอกรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์การใช้งานของคุณแน่นอนเพราะว่าเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะเสียบใช้งานกับหัวชาร์จในรถที่เป็นแบบ 12 โวลต์ได้เลยเพื่อนๆไปหาตัว USB ที่เป็นแบบ USB to DC adapter ที่เป็นแบบ 12 โวลต์มาใช้งานได้เลยนะครับเอาไปกางเต็นท์แล้วก็เสียบใช้งานผ่านตัวหัวชาร์จในรถที่เป็น 12 โวลต์เอาไปเปิดสังสรรค์นะครับเอาไปเปิดดูตอนที่เราไปเที่ยวได้แบบสบายๆรุ่นนี้นะครับนอกจากที่เราจะสามารถใช้งานด้านนอกได้แล้วนะฮะเชื่อว่าหลายๆคนคงคิดว่าเอ้ยพี่แม็กพอมันใช้งานจริงๆจังในราคา 9,000 กว่าบาทไม่ถึง 10,000 เนี่ยการใช้งานมันจะยาวนานหรือเปล่ามันจะคุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปหรือเปล่าจริงๆแล้วตัวนี้นะครับตัว LED ฉายภาพหรือว่าหลอดภาพแบบ LED เนี่ยทาง Wanbo เขาก็ยังเคลมไว้นะครับว่าอายุการใช้งานในรุ่นนี้นะครับหลอด LED ของเขาสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 20,000 ชั่วโมงหรือถ้าเพื่อนๆใช้งานวันละ 3 ชั่วโมงนะอันนี้เอาแบบอย่างต่ำเลยนะครับเราเลิกงานมาตั้งแต่ 3 ทุ่มนะครับแล้วก็เราดูถึงเที่ยงคืนเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถใช้งานได้ยาวนานมากถึง 6,000 กว่าวันนะหรือคิดเป็นปีนะครับอยู่ที่ 18 ปีและราคา 10,000 สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 18 ปีคุ้มไหมฝากไว้ให้คิดสักนิดหนึ่งก็แล้วกันจริงๆใครที่เปิดร้านอาหารนะครับอยากจะได้โปรเจคเตอร์ดีๆเอาไปเปิดบอลให้ลูกค้าดูอะไรเงี้ยผมคิดว่าด้วยความสว่างที่ทำได้ดีขนาดนี้ด้วยราคาที่โอเคขนาดนี้รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยทีเดียวส่วนการใช้งานต่างๆในรุ่นนี้นอกจากที่จะมาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน9 แล้วนะครับสำหรับใครที่กังวลว่าเฮ้ยพี่แม็กลำโพงที่มาแบบ2ตัวแบบ5วัตต์เนี่ยมันไม่ค่อยเสียงดังสะใจผมเลยผมสามารถต่อลำโพงแยกได้หรือเปล่าหรือว่าเวลาที่ผมดูกลางคืนผมอยากจะใส่หูฟังผมสามารถที่จะใช้งานเชื่อมต่อกับหูฟังไร้สายได้หรือเปล่าในรุ่นนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเท่าที่ผมลองใช้งานมาผมกล้าการันตีเลยนะครับว่าเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกใช้งานผ่านตัวหูฟัง Bluetooth หรือลำโพง Bluetooth ได้เลยนะครับพวกอุปกรณ์ที่เป็น wireless ต่างๆแบบไร้สายเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นหูฟังที่เราใช้กับพวก iPhone พวก iPod อะไรเงี้ยพวก Xiaomi Redmi อะไรเงี้ยนะครับที่เป็นพวกหูฟัง wireless เนี่ยสามารถที่จะเอามาใช้งานได้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเชื่อมต่ออุปกรณ์ใช้งานพวกหูฟัง wireless หรือว่าลำโพง Bluetooth ได้เลยนะครับถ้าคิดว่าเฮ้ยลำโพงที่เขาให้มามันเสียงดังไม่สะใจใครที่มีพวก soundbar ที่รองรับการเชื่อมต่อพวก Bluetooth อะไรเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอามาเชื่อมต่อใช้งานได้เลยนะครับเหมือนอย่างผมเนี่ยนะครับผมใช้หูฟัง wireless อยู่ก็สามารถที่จะเอามาเชื่อมต่อ Bluetooth แล้วก็ฟังผ่านตัวหูฟัง wireless ได้เลยนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเจ๋งที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างโอเคมากๆ สะดวกดี แล้วก็นอกจากนั้นนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเกมผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกม นอกจากที่คุณจะเชื่อมต่อพวกหูฟังแบบ wireless หรือว่าลำโพง soundbar แบบ wireless ได้แล้วนะครับในรุ่นนี้นะครับส่วนตัวเนี่ยผมเท่าที่ผมได้ใช้นะแล้วผมเอาไปเล่นเกมนะครับช่วงนี้ผมติดโปเกมอน Legends Arceus มากๆนะครับหรือว่าเกมใน Nintendo ใครที่มีหูฟังแบบ gaming นะครับหรือว่าหูฟังแบบ 7.1 ที่มันมีตัว USB แยกมาเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเอาตัวหูฟัง gaming ที่เราเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์มาเสียบเข้าตัว USB A แล้วก็ใช้งานได้เลย ก็ถือว่าเจ๋งมากๆนะครับสำหรับการใช้งานนะครับใครที่มีพวกหูฟังอย่างผมใช้ HyperX อยู่ใช่ปะที่เป็นแบบ 7.1 นะฮะแล้วก็เอาตัว USB มาเสียบเนี่ยสามารถใช้งานได้เลย การ delay พอๆกับในคอมพิวเตอร์เลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่สะดวกสบายมากๆนะครับสำหรับการตั้งค่าต่างๆ พูดมาเยอะแล้วเจ็บคอ การตั้งค่าต่างๆรุ่นนี้ก็ถือว่าด้วยสเปคที่ให้มาจะหนักจะเต็มนะครับ อย่างที่ผมบอกไปมีแรมให้2 กิก ROM อยู่ที่ 16 กิกะไบต์ความรวดเร็วว่องไวก็ตามที่ทุกคนเห็นเลย ผมกดนู่นที่นั่นแบบเร็วๆก็ค่อนข้างตอบสนองได้ดี รุ่นนี้นะครับการเชื่อมต่อ Wi-Fi รองรับ Wi-Fi ที่เป็นแบบ 5G ด้วยนะครับรองรับทั้ง 2.4G แล้วก็ 5G ก็ถือว่าโอเคนะ เพื่อนๆสามารถที่จะปล่อย Hotspot จาก iPhone หรือว่าผ่านมือถือ Android เพื่อนๆ ใช้งานโปรเจคเตอร์ตัวนี้ได้เลย รีโมทอุปกรณ์เสริมตัวนี้จะเป็นการเชื่อมต่อพวก Bluetooth ใครอยากจะ cast ภาพผ่านสมาร์ทโฟน ตัวนี้ก็รองรับนะครับ cast ภาพ present งาน หรือว่า cast ภาพการเล่นเกมบนสมาร์ทโฟน ขึ้นโปรเจคเตอร์รุ่นนี้สามารถที่จะทำได้เลย รองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android ด้วย มี mouse mode มาให้นะครับ mouse mode คืออะไร mouse mode ก็คือการใช้งานในรูปแบบเมาส์ ผมลืมบอกไปการใช้งานตัวนี้เขาจะใช้งานผ่านตัวรีโมทที่มีมาให้ทั้งหมดเลย mouse mode ก็คือการที่เราอยากจะได้แบบว่า feeling ในการใช้คล้ายกับพวกสมาร์ททีวีอะทุกคน เราอยากจะใช้เมาส์คลิกโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะเปิดเป็น mouse mode แล้วก็ควบคุมผ่านตัวรีโมทได้เลย ตรงนี้นะครับซอสนะครับซอสก็คือการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ผ่านตัวพอร์ตที่เป็น HDMI แล้วก็ตัวสายที่เป็น AV นะครับใครที่มีพวกอุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็น AV เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาใช้งานได้ รู้สึกว่าแต่ก่อนจะเป็นพวกเครื่องวิดีโอป่ะเก่าๆอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ใครที่มีอุปกรณ์ที่มันเชื่อมต่อกับพวกพอร์ตที่เป็น AV อะไรเงี้ย เราก็สามารถที่จะเอามาใช้งานกับตัวโปรเจคเตอร์รุ่นนี้ได้เลย ใครที่มี HDMI นะครับ ตัวนี้นะครับรองรับการใช้งานอย่างที่ผมบอกไปอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีพวกแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์นะครับอยาก present งานก็สามารถเสียบ HDMI ได้เลย มันก็จะฉายภาพขึ้นตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ หรือว่าใครที่มีพวกเกมคอนโซลต่างๆ Nintendo Switch PlayStation Series นะฮะ PS4 PS5 Xbox อะไรเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะเสียบ HDMI แล้วก็แสดงผลภาพขึ้นตัวโปรเจคเตอร์รุ่นนี้ได้เลย เล่นเกมแบบหน้าจอใหญ่ๆ แบบนี้ได้เลยก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆนะครับหรือว่าใครที่มีพวกมี TV Stick นะครับหรือว่า Mi Box อยากจะใช้งานพวกนั้นนะครับเอามาเสียบใช้งานผ่านตัว HDMI ตัวนี้ก็สามารถที่จะทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนภาษาก็จะมีให้เราเปลี่ยนเยอะมากๆนะครับ หลักๆก็มีภาษาไทยมาให้เรา แล้วก็ตัว projection mode ตัว projection mode ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการที่เราสามารถที่จะเข้ามาปรับตั้งค่าการใช้งานหรือว่าลักษณะการแสดงผลของเราได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเอาไว้ตรงฝาผนังนะครับ เจาะเอาไว้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆวางไว้บนโต๊ะ เอาเสียบกับขาตั้งกล้องอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเข้ามาตั้งค่าการใช้งานตัวโปรเจคเตอร์ได้เลย แล้วก็ตัว Keystone Automatic ถามว่ามันคืออะไรก็คือการตั้งค่าความบิดเบี้ยวของภาพนะครับ บางทีเราเอาไปยิงเข้าฝาผนัง แล้วภาพมันบิดเบี้ยว ในตัวนี้เนี่ยก็ยังมีในส่วนของฟีเจอร์ Keystone Automatic Mode มาให้เราด้วยนะครับ มันก็จะทำปรับความบิดเบี้ยวของภาพทำให้ภาพที่เราใช้งานเนี่ยดูตรงขึ้นดูไม่บิดเบี้ยว แล้วก็ถัดมาก็จะมี 4 Keystone นะครับ อ่านผิดขออภัยเหมือนกันเป็นการปรับความบิดเบี้ยวของภาพ บางทีแบบว่าเราแขวนพวก projector screen ใช่ไหมแล้วมันไม่ตรงอะไรเงี้ย บางทีพัดลมมันพัด ลมแอร์มันพัดอะไรเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับความบิดเบี้ยวของภาพได้ อันนี้เราก็สามารถที่จะมาปรับให้ภาพมันตรงได้ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีซูมนะครับ ใครที่มีพื้นที่เยอะๆนะครับ อยากจะฉายภาพแบบใหญ่ๆเนี่ย สามารถที่จะมาซูมใช้งานได้เลย แล้วก็มีการปรับอัตราส่วนของภาพมาให้เราด้วย หลักๆก็จะประมาณนี้นะฮะ มีการปรับเสียงนะครับ มีการอัปเดตนะครับ ผ่านตัว OTA หรือว่าผ่านตัวระบบออนไลน์อัปเดตของเขาพวกแก้บั๊กต่างๆอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะอัปเดตผ่านตัว Wi-Fi ของเราได้เลย ถ้าเพื่อนๆได้ใช้จริงๆนะ จะรู้เลยว่าภาพมันคมมาก แล้วก็สีสันความสว่างทำออกมาได้ดีมากๆ พัดลมที่ให้มา 2 ตัว เสียงดังอยู่ที่ 36 เดซิเบล เสียงไม่ดังจนแบบรู้สึกรำคาญแก้วหูอะเวลาที่เราดูหนังฟังเพลงตอบโจทย์เรามากๆ ตอบโจทย์ผมมากๆ จะว่าผมอวยก็ได้ มันดีจริงๆนะครับ มันดีจริงๆกับในราคาไม่เกิน 10,000 บาท มันไม่ใช่โปรเจคเตอร์ที่เราเรียนกันสมัยก่อนนะที่แบบฉายภาพแบบไม่ค่อยชัดนะอันนี้คือโปรเจคเตอร์ที่มันเป็นระดับมหาเทพดุจดาว คือผมชอบมากๆ อยากให้ไปซื้อใช้กันไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็ความร้อนนะ เท่าที่ผมลองใช้งานนะ ความร้อนสูงสุดอยู่ราวๆประมาณ 45-46 องศาเท่านั้น ก็ถือว่าโอเคนะ ผมเปิดใช้งานนะ ที่ผมลองใช้นะ 5-6 ชั่วโมง เครื่องไม่มีดับเลยนะครับ ความร้อนหายห่วงได้แน่นอนเจ้ารุ่นนี้ ส่วนการรับชมเอา YouTube ก่อน คลิปนี้อาจนานหน่อยนะครับ ผมอยากจะมาพูดความรู้สึกให้ทุกคนได้ฟังว่าผมใช้แล้วผมรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ว่ามันดีขนาดไหน เดี๋ยวพามาดูภาพ YouTube ก่อน นี่เห็นไหมไม่มี YouTube Premium ขออภัยอารมณ์เสียอาจจะมีโฆษณาของ Lazada ขึ้นมานิดหนึ่งนี่อันนี้คือภาพ YouTube โอ้โหดูความคมชัดของภาพ ดูสีสันดิ นี่ฮะ ลองเปิด YouTube ดู คมไหมเดี๋ยวลองเปิดเสียงให้ฟังว่าเสียงเป็นยังไง แต่อาจจะเปิดได้นิดหน่อยนะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
Like butterflies, if I say what's on my mind, what I hit bullseye. Soon I'm ready in a fight. Baby, I Life, all I yeah, tonight, yeah, tonight. Mystery allure, gotta get to know you more. 'Cause I feel a real connection. Can't stop my heart, oh yeah. Never let it go, oh, oh, no, never let it.
ประมาณนี้การแสดงผลประมาณนี้ลำโพง2ตัวให้มาก็ประมาณนี้ไม่ได้แย่นะบอกเลยโอเคมากการ delay ภาพเสี้ยววิบอกไม่เห็นเลยไม่ใช่นะด้วยสิ่งอะไรหลายอย่างที่มันได้ระดับนี้ผมคิดว่าค่อนข้างคุ้มไม่รู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึกขัดใจสักเท่าไหร่การ delay มันต้องมีอยู่แล้วแหละพวกโปรเจคเตอร์แบบนี้การดู YouTube ตอนนี้รองรับการดูแบบ 4K ด้วยนี่เห็นไหมที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้คือการดูแบบ 4K นะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับในรุ่นนี้ก็ยังรองรับการแสดงผลแบบ HDR ด้วยนะครับใครที่อยากจะดูพวกคลิปที่เป็นพวก HDR10 อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า 4K แบบ HDR10+ ใน YouTube อย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเปิดดูได้เลย ทุกคนดูเป็นไงโอเคไหมความรู้สึกผมนะพอเปิดคลิปนี้นะผมคิดว่าเขามาลบให้ผมดูอยู่ตรงหน้าผมเลยด้วยขนาดจอที่มันใหญ่มากเนี่ย feeling เหมือนกับเราอยู่ในโรงหนังเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมลืมบอกไปอีกหนึ่งอย่างที่เป็นไฮไลท์นะครับเจ้ารุ่นนี้เนี่ยนะครับเขาจะเป็นโปรเจคเตอร์ที่มาพร้อมกับโฟกัสแบบอิเล็กทรอนิกส์ให้พี่แม็กแล้วมันคืออะไรในรีโมทเนี่ยนะครับเขาจะมีให้เราปรับการโฟกัสเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยตอนที่ทุกคนดูอันนี้คือการปรับความคมชัดของภาพนั่นเองถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่เยอะๆใช่ไหมแล้วก็มีตัว projector screen หรือว่าฝาผนังใหญ่ๆเพื่อนๆสามารถที่จะปรับความคมชัดให้เข้ากับการรับชมบนพื้นที่นั้นๆได้อย่างผม projector screen ที่ผมมีเนี่ยขนาดไซส์มันจะพอๆกับจอขนาดสักประมาณ 70-80 นิ้วประมาณนี้ผมก็สามารถที่จะมาปรับความคมชัดให้มันเข้ากับตัวขนาดที่เขามีไว้ให้นะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยได้ภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองอาจจะไม่ได้เป็นระบบแบบ auto แต่ว่าด้วยการปรับ manual ความคมชัดแบบนี้ผมคิดว่ามันค่อนข้างสะดวกดีหนึ่งเลยเราสามารถกะระยะได้นะครับแบบ auto บางทีมันจะมีวูบวาบบ้างพอเราปรับ manual นะครับบนรีโมทแบบนี้เราจะสามารถที่จะปรับระยะการโฟกัสของภาพที่มันฉายในหลอด LED ของเขาได้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆนะครับทำให้เราสามารถที่จะกำหนดพื้นที่การใช้งานของเราได้ว่าเราอยากจะได้การฉายแบบหน้าจอระดับไหนเนี่ยฮะหรือว่าใครที่เป็นแบบสายบอลเอาไว้ดูบอลกับเพื่อนๆก็ได้นะทุกคนดูภาพวันไหนมีบอลเตะอะไรเงี้ยอารมณ์ feel เหมือนแบบอยู่ร้านเหล้าเลยนะเดี๋ยวเราฟังเสียง
2-1 ขึ้นนำอีกครั้งแล้วครับของทางแมนยู
เป็นคนที่ยืนต่ำแล้วก็น่าจะต่ำกว่าจังหวะแลบขึ้นมาของซานโชด้วย
ให้เปิดทางบอลถึงเขาซอนไหลต่อไปที่เลกิลอนมาลูกนี้โอ้โห แม่กวาย
นี่ฮะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสายบอลภาพคมมาก ต่อมา เรามาพูดถึง Netflix กันบ้างเรามาเอาใจสายซีรีส์นะครับจริงๆแล้วก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่รับชม Netflix ในรุ่นนี้ก็ยังคงทำออกมาได้ดีสีสันหน้าตาประมาณนี้เลยนะทุกคนตอนที่เรารับชม Netflix นะครับความคมชัดประมาณนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเปิดสักเรื่องให้ดูก็แล้วกันสาย Netflix สายซีรีส์สายคอนเทนต์ของมันต้องมีจริงๆบอกเลยว่า feeling นี่เหมือนกับเราดูแบบในโรงภาพยนตร์เลยนะครับทุกคนดูภาพก่อนทุกคนดูความคมชัดโอ้โห เลิศ
เราได้เตรียมพร้อมรับการกลับมาโจมตีนับแต่นั้นเพราะโตมากับเกมสงครามพวกเขาจึงตัดสินใจตามสัญชาตญาณ กล้า ใจเด็ด
พี่ของเขาไม่ผ่านด้วยเหตุผลอื่นนะมันไม่เกี่ยวกับความสามารถทางกลยุทธ์เลย
เสร็จฉันละทีนี้
ไม่ออกไป
ฮะ
เขาบี้เด็กนั่นเละแน่
นายทำได้ยังไงวะไอ้เด็กน้อย ไม่ นายอยู่ในกำมือฉันแล้ว
นี่นะครับการรับชม Netflix จากประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะทุกคนใช้ได้นี่คือการใช้งานหลักๆทั่วไปนะครับก็อย่างที่พูดไป ก็ถือว่าเหมาะกับสายคอนเทนต์สุดๆนะครับไม่ว่าคุณจะรับชม YouTube Netflix หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแอปสตรีมมิ่งนะครับ iQIYI ViuTV Disney Plus นะครับแต่รุ่นนี้ผมบอกเลยว่าใครเป็นสาย Netflix ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับสีสันก็ตามที่คนเห็นเลยเอามาดูบอลอะไรอย่างเงี้ยจับโบ๊ะจ๊อทึมๆเอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันครับการรีวิวเจ้าโปรเจคเตอร์จากทาง Wanbo T6 Max ที่ผมเอามาฝากในคลิปนี้ครับเป็นไงบ้างครับถูกใจบ้างหรือเปล่ากับโปรเจคเตอร์ที่ผมเอามาฝากในราคา 9,990 บาทพร้อมการรับประกันยาวนานถึง 1 ปีเต็มถือว่าเป็นโปรเจคเตอร์ที่โอเคนะคุ้มแบบจัดๆครับของมันต้องมีจริงๆครับทุกคนครับหายากมากๆครับกับโปรเจคเตอร์ที่ทำออกมาได้ดีขนาดนี้เชื่อว่าคนที่ชอบดูหนังฟังเพลงเล่นเกมหรือว่าคนที่ออกงานอีเวนต์บ่อยๆตามออฟฟิศต่างๆควรที่จะมีเอาไว้จริงๆโดยราคาที่ไม่แพงมากพร้อมกับสเปคที่จัดเต็มขนาดนี้หายากมากๆตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับเอาไปใช้งานจริงๆภาพคมชัดสีสันถือว่าโอเคมากๆและตอบโจทย์การใช้งานสายเกมห้ามพลาดเด็ดขาดครับเสียบเข้า PlayStation PS4 PS5 Nintendo Switch เล่น FIFA เล่น Fortnite เล่นเกมอะไรก็แล้วแต่ถูกอกถูกใจเพื่อนๆแน่นอนจอใหญ่มหึมาเจ้ารุ่นนี้เท่าที่ผมลองใช้งานมาสักพักหนึ่งถามผมว่าผมติดอะไรไหมผมมีข้อหนึ่งที่ผมติดอยู่เหมือนกันก็คือลำโพงผมว่าน่าจะสัก12 วัตต์หรือ10 วัตต์น่าจะโอเคกว่านี้นอกนั้นเท่าที่ลองใช้ก็ถือว่าตอบโจทย์ผมมากแล้วผมรู้สึกว่า happy jingle bell มากๆดีมากๆและคิดว่าเพื่อนๆซื้อไป น่าจะตอบโจทย์เหมือนกัน ลองไปซื้อเถอะไม่ผิดหวังแน่นอน กับในราคา 10,000 บาทที่คุณเสียไป คุณจะต้องหลงรักเจ้ารุ่นนี้แน่นอนโดยเฉพาะคนที่ไปเที่ยวบ่อยๆควรมีครับ เอาแบบว่าเอาไปเปิดดูอารมณ์เหมือนหนังกลางแปลงจัมโบ้เจ้าตึมๆแน่นอน ฝากไว้ด้วยกันครับเจ้ารุ่นนี้ครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถไปหาซื้อได้แล้วนะครับไปหาซื้อได้ที่Wanbo Official Store นะครับมาพร้อมกับการรับประกันยาวนานถึง 1 ปีเต็มเลยนะครับเจ้ารุ่นนี้บอกเลยว่าขายดิบขายดีมากๆนะตอนนี้นะฮะของแท้ 100% แน่นอน ใครที่สนใจสามารถไปหาซื้อได้เลยยังไงพิกัดร้านค้าผมมีทิ้งไว้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอก็แล้วกันช่วงนี้เขาจัดโปรโมชั่น flash sale บ่อยมากๆ ใครที่สนใจอยากจะได้ลองไปหาซื้อกันรับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ใช่ไงฝากกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Tech Hangout ของเราก่อนใครครับยังไงฝากไว้ด้วยกันครับสำหรับเจ้า Wanbo T6 Max รุ่นนี้ครับรับประกันเลยว่าถูกใจเพื่อนแน่นอนครับของมันต้องมีจริงๆครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ